ในเลี้ยงพี่อะ
เออไปเถอะ กว่าจะแก๊งคืนอีกนาน ไม่ใช้เถอะ <laughs> ไอ้เชี่ยกูลืมแล้ว
ไอ้เกียร์เขาใจดีอ่ะให้เงินพี่ 3M อ่ะไอ้แบน
เสียวว่ะ โคตรเสียว
พี่เหรอ
ไอ้เหี้ย มีกันอยู่2 คน
ขอด้วยได้ไหม
ไอ้เหี้ยเงินแก๊งกว่าจะคืนอีกนานอ่ะกูดูทรงละ
กูบอกว่าไอ้เหี้ยถ้ารอเงินแก๊งคืนก็นู่นกูลืมแล้วนี่ไอ้เหี้ย ของผม110ลืมแล้วกูบอกให้
เฮีย เกือบตาย
มาถึงก็โดนด่าเลยงง
กูก็ไม่ได้ดูเฮีย
พี่ด่าผมไหมอ่ะพี่เจ
เฮ้ย
ไม่ได้ด่ามึง
เฮ้ยอยู่19แข่งแล้วดูแบบ
ทางดูไว้
ไอ้ประกาศใหม่
นะตรงนี้
แตก4ล้อนี่คือแล้วพี่
โอ้แล้วกลายเป็นว่าสวนกลับมาได้เฉยเลยต้องมารอดูกันเลยครับว่าจะเป็นอย่างไรครับกับเวลา
ดูช่องหลักได้ใช่ไหมคนดู
ที่ตรงนี้ก่อน airdrop ลูกที่
ดูได้ใช่ไหม
มา
ถ้าเรายิงสวนไม่รู้ว่าไล่บัมได้เลยเปล่าไม่รู้
ดูไว้แล้วตรงนี้
น่าจะบัม
วนมาก็พาดู
ช่องหลังได้ปะเนี่ย
มาเจอตรงนี้เจอกับซูก้าพาดูกับซูก้า
ปกติเรายิงสวนแล้วเราก็เล่นปกติปะ
จะสับอยู่โดยซา
เราก็ยิงกว่าเราอยู่แล้วแล้วก็โดนบัมอยู่แล้ว
พาดูเล่นดีกว่า
ไอพี่ลงผมดูช่องหลักได้ปะเนี่ย
พามาดูสักหน่อยนึงแล้วซูก้าตรงนี้
ถ้าเป็นกฎนี้เราไม่ต้อง
แล้วฮะเราพยายามตีไม่ได้อยู่
ถ้ายังไม่แตก
แล้วซูก้าต่อยโยกคืนไปก่อน
อู้ตาย
เราต้องย้ายเราแตกก่อนเขาถึงจะบัมเราได้
เข้าเรื่องแบบนี้พาดูเอาไปสวนก่อนแล้วครับเก็บซูก้าไปก่อนแล้วเหมือนกันนะอันเก็บ
คือเราจะยิงก็ต่อเมื่อยางเราเริ่มไม่ไหว
ครับ
ซุน
ไม่มีใครเลยครับด้วยความที่ปากหลามมันโดนแบนไปเลยครับการกันธงมันจะยากหน่อยครับในแบบนี้เราเรียบร้อยครับ10-5จากกากินังครับผมขึ้นนำมันต่อเนื่องฮะ
โอ้แล้วตรงนี้ครับฮามิลาเคิลครับฮามิลาเคิลวิ่งมาแล้วเจอมันเต็มไปหมดเลย
เยอะจัด
ตรงนี้
เยอะจัด
โอ้เยอะมากๆและจง MA 100พยายามจะฟาดอยู่พยายามจะฟาดอยู่ทำไมไม่ได้อยู่ดีแล้วสมิธเทพซ่าเก็บธงอยู่แล้วตรงนี้สมิธเทพซ่าตั้งชื่อสรู้ยุคเลยตรงนี้โอ้โห
แม่แล้วคืออะไรแลกธงกันเหรอคืออะไรแลกธงกันอยู่เหรอแต่ว่าสมิธเก็บไม่ได้รอบนี้ ฮานมาก่อนเลยครับแบบนี้เก็บสมิธไปก่อนแล้วเหมือนกันนะครับสมิธรอบนี้ไม่ได้เก็บครับคือจังหวะกันเก็บธงแต่ว่าถ้าดูไว้เก็บไม่ได้แบบนี้นี่จังหวะทำให้มันจะเสียเอานะครับแล้วจงไม่ได้พาดูมาก่อนแล้วรอบนี้เหมือนกันเข้ามาตอนนี้ดุกดุยบอกขอเก็บก่อนได้ไหมล่ะแต่ว่านี่ฮะฮานก็ยังอยู่นะฮานก็ยังอยู่แต่ฮานมิราเคิลตอนนี้เก็บมากับมิราเคิลของเขาเลยครับโบกี้เข้ามานัวเหมือนกันด้านหน้ามาแล้วดุกดุยสักต่อเป็นจงไปเก็บฮานมิราเคิลมาก่อนแล้วเหมือนกันฝั่งนี้นี่ดูไว้ถ้าจะเก็บก็เก็บได้นะเพราะว่าปลาฉลามไม่อยู่แล้วครับ
โอ้ใช่ครับแล้วพยายามจะเบี่ยงหมุนมาเบี่ยงหมุนมาแต่มันยังไม่ได้ดีเลยฮะแต่ว่าตรงนี้ก็กิน
มันไม่มีปืน
นะฮะยังไม่พ้นขีดอันตรายสำหรับดูไว้นะ
เยอะอยู่
โฟกี้ที่เก็บดุกดุยมาตรงนี้เหลือจะจงพยายามจะเล็งไทม์แต่มันไม่ได้แล้วที่มันแคบแล้วเกินแล้วฟาดมาตรงนี้นึกว่าจะคลิแล้วฮะยังไงต่ออันเหมือนจะไปเก็บ
อะไรวะน่ะ
ต่อแล้วตรงนี้ยังจะไล่ฟาดอยู่ยังจะไล่ฟาดอยู่แต่ว่าจงตรงนี้ยังไม่ได้อยู่ดีแล้วหนูมากี้มาอันเก็บจงอยู่มีใครจะมาตัดไหมแล้วมันไม่มีใครมาตัดจริงๆล่ะฮะ
โอ้โหไม่ดูไว้จะแลกธงเมื่อกี้ก็แลกไม่ได้ครับกลายว่าเนี่ยครับผลของอะไรไหมการที่เขาไม่มีปลาฉลาม3คนครับทำให้การเก็บกันธงมันง่ายนิดนึงครับด้านกากีนางเนี่ยเลยครับเข้ามาบางแสงหัวต่อแล้วไล่เข้ามาด้านหลังไปก่อนเหมือนกันครับดูว่าชิปเปอร์เก็บได้ถ้าเก็บได้อยู่ก็ยังพอทันแต่ไม่ได้แล้วครับชิปเปอร์ต้อง cancel ก่อนเลยครับบางแสงไม่ได้หายไม่ได้ขึ้นคืนมาแล้วเป็นหนูชิปเปอร์ไปเก็บโรนินมาได้อีกหนึ่งด้วยครับตรงนี้นี่หัวต่อมาจากทางด้านของโจงไล่ทุบมาแล้วชิปเปอร์ยังเก็บต่อแต่ตอนนี้ธง A มันไม่อยู่แล้วอะดิ แม่เก็บช้าไปนิดหนึ่งอะดูไว้
โอ้แล้วกลายเป็นว่าถ้าเก็บธงนี้มาได้เนี่ยก็จะตาม 5 คะแนนอยู่ดีเลยฮะอาจจะต้องไปเก็บธง
ไอที10ใช้งานร้านป่ะ
และกันธงของตัวเองให้ได้ด้วยแหละครับ
No.
ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรครับตรงนี้เหลือเวลาประมาณ 43 วินาที 12 วินาทีเนี่ย airdrop ก็จะเกิดแล้วนั่นเองครับ บอกว่าเมื่อกี้ตอนถามว่ารู้ไหมครับว่าเหตุผลเพราะอะไรผมนึกว่าตรงนี้เหตุผลแรกที่ผมนึกมาก็คือเหตุผลในการเปลี่ยนชื่อแล้วนะ
โอ้โห
อ๋อแต่เป็นแบรนด์ปากฉลามไปนั่นเอง
ใช่ใช่ใช่ หมายถึงว่าแบบเพราะว่าทางด้านของโจดาธานนี่คือวันนี้แกมากับโจดานะครับโจดานะครับแล้วพาดูด้วยนะครับ
พาดู
โจดาพาดูนี่เลยบอกเลยว่าวันนี้เราเจอกับโจดาพาดูนะครับสองคู่หูคู่นี้นะครับ
สองคู่หูคนละทีม
ใช่เอาคนละทีมใช่ตัวนี้
แม่เหมือนนัดกันเปลี่ยนชื่อนะตรงนี้ โอ้ทีมดีอะโอ้แล้วมาแล้วแซมมี่สุพรรณ
เฮียไปเล่นสะพานเนี่ย
สุพรรณด้วยเมื่อกี้ผม
สะพานของกู
ตรงนี้คือเรียกว่าเหมือนแบบว่า feel เหมือนแบบบอกถิ่นฐานว่าตัวเองมาจากไหนนะครับตรงนี้เพิ่มเติมคนนี้นะครับทางด้านของวิซ่าแหมไม่มีชื่อแบบนี้ก็โดนลุมเลยครับบอกอ้าวไม่มีชื่อเหรอไม่มีชื่อตามหลังขอลุมก่อนแล้วกันทางด้านของโฟกี้ครับเข้ามาฟินหน่วยเล่นต่อตรงนี้แล้วเฟดดี้ไม่ได้ดุกดุยมาก่อนแล้วด้วยครับจิปเปอร์มาต่อยตัดไปแต่ว่าเป็นฟินหน่วยเกะได้อยู่ดีแล้วอนิเมะต่อเลยครับเฟรดดี้เอาไป2ก่อนแล้วครับแล้วแทงไล่ต่อมาตรงนี้ที่ชิปเปอร์เฟรดดี้แทงยาวสวนต่อแล้วเรียบร้อยครับชิปเปอร์ไม่รอดอยู่ดีฮะ
โอ้เรียบร้อยเลยฮะตรงนี้มากัน2คนครับเฟดดี้ฮะและเก็บไปได้แล้วชูก้าตรงนี้พยายามจะยิงตัดให้อยู่ครับกากินังพยายามจะเข้ามาเก็บหรือเปล่ายังไงพยายามจะเข้ามาเก็บธงบีนะแต่ว่ายังเข้าไม่ได้เลยครับแล้วโลนินเหมือนจะเก็บมาได้แล้วจงตรงนี้จงกับตรงนี้มันเยอะเหลือเกินแล้วเป็นทางที่เก็บจงไปแล้วกลายเป็นว่าตรงนี้เหลือโจดาธานคนเดียวหรือเปล่ายังไงหนูโจดาธานล้มอยู่แล้วต้องวิ่งออกมาก่อนกับเลือดที่เหลืออยู่66แต่โดนสับต่อไป32ถ้าโดนสับอีกทีมันหายนะโดนสับอีกทีมันหายต้องวิ่งว่ายน้ำลงคลองยังไงครับหนีไปก่อนเลยหรือเปล่าตรงนี้วนออกมาก่อนเลยครับไม่งั้นนี่น่าจะเดี้ยงแล้วฮะโอ้โห
โอ้โหครับนี่ครับเวลามันก็ค่อยบีบไปเรื่อยๆเลยครับแบบนี้นี่กากินังครับน่าจะยึดพื้นที่แล้วแหละครับไม่ให้ดูไว้แกเข้ามาเก็บธงได้ครับหาไม่ได้ขึ้นครับก็ดึงจังหวะมาก่อนนะครับรอบนี้เข้ามากับปาฏิหาริย์นะหายไม่ได้ขึ้นวันนี้นะฮะ
แม่หานปาฏิหาริย์โอ้โหแปลชื่อกัน
ปาฏิหาริย์เป็นปาฏิหาริย์แล้วกันปาฏิหาริย์ตรงนี้ฮะ
ไปโอ้โหปาฏิหาริย์โอ้โห แม่
ยังทันนะเนี่ย
ตั้งชื่อนะตรงนี้ครับโอ้โหฮานมิราเคิลนะฮานปาฏิหาริย์ สักพักเราอ่านทีแล้วนะเป็นหานปาฏิหาริย์แล้วฮะ
ไม่หาปาฏิหาริย์ตรงนี้ ไม่ครับแล้วนี่ฮะโจด้าครับเรือหน้าของโจด้านะครับ วันนี้พาดูกับโจด้านะครับโพด้า
เดี๋ยวโคตรดีเลยเฮีย
เริ่มแล้วเริ่มที่จะรู้สึกว่า
บอกแล้วมันเลี้ยวโคตรดี เหมือนรถมันหนัก
ทีนี่มาแต่ละครั้งนี่
โจด้าพาดู
ชื่อไม่ซ้ำเลยนะครับตรงนี้
นี่ฮะแล้วจงมาร้อยฮะตรงนี้
จงมาร้อยด้วยนะตรงนี้มารอดูกันครับว่าทางดูไอเดอร์ในทีมครับจะสามารถสวนกลับขึ้นมาได้ไหมจริงๆต้องบอกว่า
พี่บูธใช่ป่ะ
พอมีสิทธิ์ได้นะแต่พาดูตรงนี้มาก่อนเลยพาดู
วัดเลยไหมล่ะ
พาดู
จังหวะน้ำแตก
วัดดิ
ที่ลงเนิน
วัดดิ
แล้วมันก็แตก
วัดกันทีละหนึ่งและมาจงมาเรียบร้อยโอ้โหขอเคมสักนิดนึงนะตรงนี้
มีคนมาแทรกกันระหว่างเราฮะระหว่างของเจ้าหนูโจดากับเจ้าหนูพาดูนะเมื่อกี้นะครับ ไม่ครับเป็นทางของจงมาร้อยไม่ใช่จงมาลีนะแต่เป็นจงมาร้อยแทนเลยครับแบบนี้เข้ามาลงต่อแล้วดุกดุยวนมาก่อนหนึ่งทีเหมือนกันครับโฟกี้ไล่สับด้านหลังไปดุกดุยเข้ามาดึงจังหวะเอาไว้ก่อนได้แล้วสับไปก่อนแต่ไม่มีใครอยู่เลยฮะดูไว้ฮะ
โอ้โหแล้วกลายเป็นว่าตรงนี้มันใส่นัวกันจัดๆเลยฮะยังไงตรงนี้ดุกดุยดุกดุยมาแล้วโจดาพยายามจะฟาดอยู่พยายามจะฟาดอยู่แต่มันยังไม่ได้แล้วเป็นแซมมี่ที่ไปเก็บมาได้แล้ว
ยืนเหงาเลยเนี่ยไอ้เฉินไปไหนอะ
โรนินไปเหมือนกันพยายามจะปั๊มออกมาแล้วครับสำหรับทางหารทางหาร
เฉินไปไหนวะ
ตรงนี้
หาร
ยังไงปั๊มต่อหาร
หารมาแล้ว
ไอ้เฉินไปไหนวะไอ้เหี้ยทีมยืนเหงาเลย
มาดูต่อครับทางด้านของสมิธก็นอนไปก่อนแล้วด้วยนะเข้ามาเป็นโฟกไปเก็บวิซ่ามาก่อนแล้วเลยครับเข้ามาตอนนี้โจด้ากับจงมาร้อยไม่ใช่จงมาลีแต่เป็นจงมาร้อยแต่ว่าโดนฟอกกี้เก็บไปได้ด้วยครีจากมาเชเต้เลยครับนี่ฮะเข้ามาดูต่อแล้วสมิธขอเก็บก่อนแต่ว่าพี่หาเอามาให้อีกแล้วครับโอ้โห
โอ้โหแล้วเก็บไปเรียบร้อยเลยตรงนี้ครับพาดูเก็บไปได้ต่อเนื่องเลยฮะเก็บโจดาไปได้ยังไงต่อ แล้วตรงนี้เหมือนคากินังครับจะชนะไฟหรือเปล่าในขณะที่หนูชิปเปอร์พยายามจะกระโดดวิ่งหนีออกมาแล้วต่อยตัดให้อยู่ตัดให้อยู่แต่ว่าโดนพี่หานแทงละฮะตรงนี้หนูมากี้ไปเก็บฟินนวยมาได้แล้วเป็นบาก้าที่ไปเก็บมาได้เหมือนกันแล้วแทง
เฉพาะครับแล้วก็แบบว่าไม่มีคนในแก๊ง
ต้องบอกว่าเขาเอาจัดเลยตรงนี้เจอกับชิปเปอร์ถีบขึ้นมาแล้วมันยังไม่ได้แล้วเรียบร้อยโดนแทงคอไปโดยโรนิน
ซาเวียเข้าตู้ใช่ปะ
ขอพูดสั้นๆนะตัวนี้ครับผม
กินลังมาพี่หรือว่าซาเวีย
แบทพอยังนี่ของใครอ่ะ
แบทพอยังกากินังกากินเอ้ยไม่ใช่กากินังไอ้นี่ดีเคแบทพอยังอ่ะเอ้ยแบทพอยังมันทองสุกใช่พี่ทองสุกมันในนี่ อยู่ซาเวีย เออแบทพอยังมันมาจากทองสุกถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
โดนสวนนะดิกูเห็นซาเวียบานเลย พี่น่ามีแผนหรือเปล่าดูอีกทีหนึ่ง
ไม่พี่ไม่เล่น20 20อ่ะน่าเล่น40
ใครคุยกับใคร
ไม่บินหรอก
ใช่อาเทน่าเล่นเต็ม